เรียนเชิญเล็กกันทละ ทีมงานนำไปชิดมวยสยามครับได้ ทำพิธีเปิดตรงนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สำหรับมวยรอบคู่แรกวันนี้
คู่นี้ยอดพิชิต ยอดพิชิตชนะเพชรนาดีโอ้ยอดพิชิตเพชรนาดีครับคู่นี้ยอดพิชิตเพชรนาดี
มวยรอบเหลือ4คนนะครับ4คนนี้อยากชกกันหมดนะครับ อยากชกกันหมดนะครับ4คนต่อยหมด 3 ครั้ง
มันได้ซุ่มแต่ว่ามันบ่ออกไล่ได้อยู่
ก็เอาที่1ที่ 2ไปชิงที่ 1 แล้วก็ 3 กับ4 ชิงที่ 3 ครับ
ไล่เขาบ่ให้คะแนนแต่ว่ารูปมวยสวยอยู่เข้าใจอยู่ บ่ออกถึงไว้ซื่อเนาะมันออกบ่ได้เด้ออกลมเด้ เห็นว่าท่านออกลมเด้ออกอาวุธบ่ได้เด้ มันออกปัดได้ผู้นึงอ่ะ แต่ว่าราคามันบ่อนราคามันบ่ลดจักเทื่อปัญหามันน่ะ ราคามันบ่มาเนี่ยแต่ละปัญหามันจะกรรมการออกบ่ได้เข้าใจอยู่เขาอยากออกอยู่แต่ว่ามันมาบ่ได้นะ
ครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับ ค่ายมวยทุกค่ายนักมวยทุกคนนะครับผมที่เลี้ยงทุกคน ผ่านมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมเริ่มจากจุดเริ่มต้น
ใช่ดีแล้วดีแล้ว
จาก
ใช่
คนโอ้โห
มันก็ต้องออกแบบนี้แหละ
นักมวยมาเยอะมากเลยครับผมจนสุดท้ายเหลือสี่
เข้าใจ เข้าใจ แต่ว่าตีเที่ยวหน้าราคาที่อยู่พี่ได้ป่ะ
คนตรงนี้นะครับผม สี่อยู่ข้างล่างอีก 2 เดี๋ยวรวมอีก 2 ส่วนน้องก็คือไม่สี่คนนี่แหละที่ได้เงิน200,000นะครับผมเงิน 200,000ไม่หลุดไปไหนแน่นะครับผม
เขาคิดว่าบางนั้นมันสิชวดนะมันชวดบ่ได้มันบ่ล่ะมันไปบ่ได้ มันไปแน่บางนี้เฮ็ดล่มเด้ เจ้าสิมาเด้งตีเรียบร้อย
ขอประชาสัมพันธ์นะครับผมก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผม
บางนี้มันรออยู่เนาะ เด้อ นี่มันเด้งตีมันบ่ทันหักล่ม
ต้นเดือนพฤศจิกาเราก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการคัดสรรนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มสมัครเข้ามาได้เรื่อยนะครับสำหรับ
บางนั้นก็มีแต่เขาในเขานอกก็บ่มี
นักมวย
เตะก็บ่มี
มวยรอบทัวร์นาเมนต์หญิงนะครับผมจะมี2รุ่นก็คือ48แล้วก็50 50นี้ก็จะ open หน่อยในเรื่องคุณสมบัตินะครับผมสำหรับประชาสัมพันธ์ไปสำหรับทุกท่าน
บอกมันอยู่แต่ว่ามันอยากร้องมันก็ว่ามันคักคือกันในอ่ะบางอย่าง
ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่กำลัง
มันบ่เคยแพ้ในไปแต่มันอยากเข้าน่ะความหมายมันรู้มันอยู่
ดู ไลฟ์สดอยู่นะครับผมติดตาม
มันบ่เคยแพ้ในไปเลยมันมือนี่แหละมันงงเลยเดี๋ยวนี้
จากเพจของเราได้นะครับผมแล้วก็เริ่ม
บอกมันเปล่าโหด
ฝึกนะครับผมเริ่มฝึกเริ่มสมัครเข้ามาได้แล้วนะครับผมเงินอีก 200,000 บาทสำหรับ
มัน กังวลหลายอย่างมันราคา บ่มามันจะเทียนบ่ล่ะมันก็เลยเด็กน้อยมันก็เลย
มวยรอบทัวร์นาเมนต์หญิงก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับผมแต่ณตรงนี้เรามาลุ้นกับ
อันนั้นนะ คิดหนักนะ ที่เฮ็ดหยังก็ลำบากใจนะราคาบ่มาเทีย
4คนสุดท้ายว่าใครจะได้100,000ใครจะได้50,000ใครจะได้30,000แล้วก็จะได้20,000
ทักทายในแข้งขวาไปทีหนึ่งครับทางด้านยอดวิชิต เด่นนาใน เพชรหนองบัว เพชรนาดีก็วางมาเหมือนกันวางเจาะล่างลองดู ขยับขยับ
ยอดวิชิต
วางแข้งขวาไปทีหนึ่งครับยอดวิชิต
นาดียอดวิชิตเพชรนาดี
ดู โอ้โห แข้งมาแล้วรอบที่สองครับ
เติมมันในบาทก่อน
ที่
มันมีเลยเนาะ
ซ้ายไปทีหนึ่งเพชรนาดี อาวุธดีๆคนละอย่างแน่นอน อย่างไหนจะมีปัญหาตัวนั้นเองโม ยังไงยังไงก็จะได้แต้มแล้ววันนี้ จะเป็นผู้ชนะทั้งคู่ ดูจังหวะโอ้โห นี่ ยอดวิชิตใช้จังหวะวางแข้งสวนมาทีหนึ่ง ดูเพชรนาดี เสิร์ฟเท้าเข้าหา โอ้โหแข้งมาสวนคืน มีหมัดคอยแกมคอยจังหวะสวนคอยโต้ มองตารู้ใจแล้ว มาคนละแข้งคนละกา ดูไม่ตกใจแล้ว เพชรนาดี <laughs> โอ้ ใช้จังหวะสับศอกมา ขยับมาดีนะ ดูวางซ้ายสวนมา ยังอาศัยยกแรกหลักเหลี่ยมไอคิว นี่ยังซื้อใจอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้แค่ยกแรกก็มีแล้ว มีลางบอกแล้ว แต่เรื่องฟิตซ้อมเตรียมตัวเนี่ยก็ต้องถามทั้งคู่แล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองครับทำได้ทำเลยลูก ทำได้ทำเลย
ต่อลายไปไหน เขาเล่นยังเขาเล่น เขาเราแดงจออยู่
ดูจังหวะอาวุธนี่โอ้โห โดยเจ้ายอดวิชิตออกทีละทีนี่ว้าว ทีข้าจะว่าทีข้าเองจะมวยก็แล้วกัน <laughs> ออกได้ออกเลยลูก อาวุธนี่ออกได้ออกเลย มีแข้งขวานำครับยอดวิชิตโอ้โห ขยับมาแล้วก็ต่อยท้องไปทีนึง ของเพชรนาดี ลองเจาะล่างลองดู ประเภทหัวจิตหัวใจมันนิ่งแล้วทางด้านเพชรนาดี ไม่ได้ตกใจแล้วตอนนี้ ดูไอ้ยอดวิชิตที่ก็คอยโต้คอยสวนหนักๆวางแข้งไว้อีกสวนคืนด้วยแข้งเหมือนกัน กรรมการเจโอ้โห ได้จังหวะสวนสุดก็ทีนึง เริ่มเจ็บแล้วเริ่มหนักเริ่มแรงเริ่มโต้เริ่มสวนแล้ว วางมาวางล่างวางบน อย่างไหนกันตึงบนกันเลย โอ้โห กระแทกต่อยซ้ายไปทีนึง เพชรนาดีเอาอีกแล้วก็ซองสวน วางแข้งซ้ายเอามา
โอ้ยไปรับไปเขาเตะ
คอยจังหวะสวนแล้วต่อยท้องครับทางด้านเพชรนาดี
ตาบอกครับ
ยอดวิชิตก็ยาวมาอาวุธยาวยังใช้อาวุธประเภทยาวอยู่ เพชรนาดียังเดินเข้าหา หมดยกที่สองครับ
ยกที่สาม
ยกสามเริ่มสนุกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเลย มันมีราคาเลยบาทเนี่ย ได้แล้ว
ครับเริ่มได้แล้ว ได้อีกแล้วก็เพชรนาดี ได้ใจแล้วได้ใจแล้ว
ว่าผมมักน้ำเงินอย่างว่า
โอ้โห
มันมีลูกตายมันแปลกๆจะเห็นบักเห็นมันตีมาแต่ที่แรกอ่ะ มันมีลูกตายมันอยู่มา นั่น โอ้ยเข้ามาได้เลยนั่นย่านหลาย เข้ามาได้จะไปจับตีมาได้ห้วยแมวนี่ โอ้ยเข้ากระตายแล้วเข้าไปจับกระตายแล้ว กันศอกว่าเปลี่ยนเนาะ นั่นนั่นเห็นบ่ลูกตีเมื่อออกแค่บาทเนี่ยมันจะจอกกลับแค่บาทเนี่ย โซ่เลยล่ะ เจ้าเลย ว่าเจ้าทุกว่า นั่น บ่เอาแล้วบาทไปเลยบาท เรียบร้อยเลย น็อกน็อกเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห
เกมเมอร์
สุดยอดครับวันนี้ นี่
เป็นไหนเสียนเลย
เพชรนาดีทองพูนสปอร์ต
ก็จะว่า บักนี้มันมีลูกนี่ว่าผมเห็นแต่ที่แรก
เป็นฝ่ายที่ได้แชมป์เราไป โอ้โห มาแล้ว